สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าอยู่ที่ทำงานเนาะป้าอยู่ที่ร้านที่ที่ตู้อาหาร นี่จะมาห่อปอเปี๊ยะจ้า มาห่อปอเปี๊ยะมาเด้อผู้ใดจะมาช่วย ห่อปอเปี๊ยะสำหรับขายนะคะ ไม่เน้นสวยเนาะ วันนี้ทดสอบไลฟ์สดผ่าน YouTube ครั้งแรกนะคะ มีไข่นะคะ ห่อได้ไปพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ไม่ค่อยมีคลิป <laughs> ขออนุญาต สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วมั่ง <laughs> ใครเอ่ย มาดานเฮ็ดจังไดอยู่ คิดฮอดคิดฮอดเด้อมาดานเอ้ยไปยากหลายบ่ได้ไปหาไปเยี่ยมไปยามเด้อ คือเห็นคือเห็น ยากยุงยังนุ่งนังมันมีควายหลายตัวอโลดยากหลาย ยุงยังนุ่งนังอยู่ ยายจ๋าสวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยนอจิตเรียบบ่นอปอเปียะมื้อนี้เนาะ <laughs> ว่าจะอัดคลิปสั้นๆ แล้วก็จะลงเป็น เออเอ้ยว่าจะไลฟ์สดสั้นๆ แล้วก็ลงเป็นคลิปเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะไม่มีเวลา <laughs> ทำคลิป สวัสดีทุกท่านเด้อจ้ะเด้อผู้ใดมาแน่นอลุงดำบ่เนาะถูโอ้ยเฮียยงเฮียยง ขอบคุณนะคะเฮียโลเฮียยง มามาช่วยห่อเปี๊ยะจ้ะถุงมุงถุงมือก็ไม่ได้ใส่ด้วยค่ะเด้อเพราะมันลอกไอ้นี่ไม่ถนัดไม่ถนัดลอกแผ่นปอเปี๊ยะไม่ถนัด อาศัยล้างมือสะอาดสะอาดเอานะจ๊ะรีบรีบรีบอีกครึ่งชั่วโมงจะก็จะได้ทอดไข่ ทอดไก่ ทอดไก่ ทอดไก่ไว้ทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงจ้ะไม่อาศัยเออไม่เน้นความสวยด้วยพี่น้องนะ <laughs> เน้นเร็วค่ะ เน้นเร็ว สาวลาว โอ้ยสาวสว่างน้องมุ้ยน้องมุ้ยบ่ได้ไปเฮ็ดงานน้องมื้อนี้น้ออิจฉาคนได้หยุดเด้ลองทดสอบไลฟ์สดผ่าน YouTube ครั้งแรกจ้ะกะว่าจะไลฟ์สักสิบห้านาทีแล้วก็ลงเป็นคลิป <laughs> จากนาทีแล้วนี่สองนาทีนะจ๊ะเนาะ ไม่มีเวลาทำคลิป มีแต่เวลาทำแบบสั้นๆ วันธรรมดา เดือนนี้ทำวันธรรมดาทำงานวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ขายของ แต่เดือนหน้าขายของทุกวันเนาะทำงานเก้าโมงเอ้ยหกโมงถึงเก้าโมง ทำงาน เอาให้มัน <laughs> เดี้ยงไปข้างหนึ่ง หาเงินหามาได้ก็จ่ายภาษีหมดพี่น้องเอ้ยโดนภาษีไปเจ็ดหมื่นสองย้อนหลัง รวมแล้วเกือบสองแสนขาดอยู่เก้าสิบสองโครนจะครบสองแสนโครนจ่ายภาษีปีนี้ คักหลาย หาเงินมาให้เจ้าของใส่พี่น้องเอ้ย เนี่ยจ๋าน้องมุ้ยลองใครอีกเนาะช่างท็อปหรือเปล่าเนาะ ข้อความเขาจะไอ้นี่เนาะขึ้นมาแป๊บหนึ่งเขาก็จะ เขาก็จะน้องเสือ เสียเสียเสียเป็นยังไงเนี่ย ขึ้นหอดอยู่เด้อเสียเด้อ ไปจอบเบิ้งดูอยู่หากว่าได้คอมเมนต์ยาก <laughs> มันจะก็เปิดทิ้งไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องบางคนที่ไม่เห็นป้าไปจริงๆแอบไปอยู่เด้อ มันป๊อปขึ้นก็แอบไปอยู่แต่ว่าเปิดทิ้งไว้เนาะจ้ะ เพราะมันมีแจ้งเตือนอยู่ก็เข้าไปเข้าไปแล้วก็ไม่ได้มีคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ย มือบ่ว่างกดคอมเมนต์ <laughs> มีเวลาอีก ครึ่งชั่วโมงยังไม่ได้หุงข้าวยังไม่ได้ ล้างหม้อทอดปอเปี๊ยะเลย <laughs> อีกครึ่งชั่วโมง จะไปไอ้นี่ ไปทอดหมูโอ้ยทอดไก่ ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามาขอบคุณ น้องเสีย ขอบคุณยายจ๋าขอบคุณน้องสาวมุ้ย ขอบคุณเฮียยงจ้ะแล้วก็ใครอีกเนาะตะกี้ข้อความมัน ข้อความมัน ไลฟ์สดทาง YouTube เนาะมันจะขึ้นให้แป๊บหนึ่งแล้วก็จางหายไปอะไรอย่างงี้ ชีวิต แม่ค้าต่างแดนพี่น้องเอ้ยเห็น เห็นแต่ตัวเลขจักก็ไปใส่เงินก็ได้จักก็อยู่ไส ขายได้วันละหมื่นสองหมื่นพุ่นเด้นี่เห็นว่าห่างๆอยู่คนเดียวก็ได้ แต่ว่า เงินไม่รู้ไปไหนหมด ลูกค้าหลายหลายได้พี่น้องขายดี เพราะมันเป็นท่าเรือเนาะ ท่าเรือแล้วก็ เขาเอาเรือมาจอดรอขึ้นเอ้ยเขาเอารถมาจอดรอขึ้นเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ เขาก็จะเอาเรือเอารถเอาไอ้หยังเว้าผิดเว้าถูกมื้อนี้ เอารถมาจอดรอขึ้นเรือเฟอร์รี่นะจ๊ะเนาะ ช่วงระหว่างนั้นเขาก็จะ หาแนวกินเนาะค่ะเนาะหาของปรุงของกิน ถ้าผู้ใดเพิ่นบ่ได้มีเตรียมมาเพิ่นก็มาซื้อเฮาจั่งซี้นะ แต่ก็แซ่บบ่แซ่บบังคับลูกค้าซื้อล่ะเพราะว่าบ่มีร้านอื่นเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ขายดีเพราะไม่มีร้านอื่น เรามองเห็นโอกาสยำฮ้อนยำลูกอมพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้กินข้าวตื่นขึ้นมาก็มาพี่เลย กาแฟก็บ่ทันได้ได้อยู่นี่ ตอนแรกก็ทำงานดีๆนี่แหละทำงานประจำดีๆนี่แหละ งานประจำก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า เรามองเห็นโอกาสเนาะพี่น้องเรามองว่า เออ มีนักท่องเที่ยวนี่หว่าเรือไอ้เกาะนี้อะไรเงี้ย แล้วก็จุดสำคัญก็คือเขามารอ รอขึ้นเรือแล้วเกาะนี้มันเป็นเกาะท่องเที่ยวเนาะแล้วก็มีคนมารอขึ้นเรือแล้วก็หลายครั้งที่รถขึ้นเรือไปไม่หมดเขาก็จะแงวอยู่เนาะแล้วบัดนี้รถมาเข้าคิวแล้วอะเขาก็ไม่อยากจะถอยรถออกไปเพื่อที่จะเข้าไปซื้อของในเมืองเนาะมันห่างจากเมืองประมาณสิบสองกิโลตรงนี้นะพี่น้องเราก็เลยเอ๊ะเห็นโอกาสดีเราลองเปิดเล่นๆตอนแรกก็จะลองเปิดเล่นๆนะขายได้วันละพันก็ยังดีอะไรเงี้ยขายเสาร์อาทิตย์เฮ็ดงานนำเสาร์อาทิตย์นำทำงานจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็กะว่าจะมาขายของเล่นๆก็เลยเดินลุ่งเดินเรื่องขออนุญาตอีหยังเยอะแยะมากมายพี่น้องก็เลยได้มาขายจ้ะแล้วอันพี่เอขอบคุณพี่เอนะคะที่มาขอบคุณพี่เอนะคะกะจะลงคลิปสั้นๆแล้วก็เออจะถ่ายทอดสั้นๆแล้วก็ลงเป็นคลิปพี่เอ <laughs> เอาอย่างนี้เลยมัดมือชกเลยค่ะไม่มีการตัดตุงตัดต่อขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะเราถึงบอกว่าคนเราถ้ามีโอกาสอย่ามองข้ามอย่าข้ามโอกาสเนาะโอกาสไม่ได้มาหาเราง่ายๆนะจ๊ะเนาะมันเป็นก็ถ้าเฉลี่ยแล้วเอ่อรายได้ดีกว่าดีกว่ารายเอ่องานประจำนะคะเนาะแต่ว่ามันก็เอ่อเขาเรียกอะไรเราต้องสเตรสตลอดเวลาเนาะอหย่างเนาะภาษาไทยบางเลยเนาะโอ้ขอโทษด้วยค่ะลืมเอ่อกดเอ่อเขาเรียกอะไรมันเราจะเร่งรีบตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเปิดหน้าต่างขึ้นมาปุ๊บนี่ลูกค้าเข้าแถวระยะเลยนะพี่น้องเอ้ยถ้าช่วงเรือบ่ทันออกนะจ๊ะเนาะต้องทำให้ทันของของของป้านี้ต้องทำทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดเนาะกับพุ่งกับข้าวต้องทำลงถาดทำเหมือนข้าวราดแกงเนาะค่ะเนาะลงถาดไว้แล้วก็ตักตักตักใส่กล่องใส่กล่องให้ลูกค้าเป็น take away ค่ะแต่ก็มีเก้าอี้ให้เขานั่งสองโต๊ะขออนุญาตคอมมูนได้สองโต๊ะขออนุญาตทางอำเภอได้สองโต๊ะนะคะเนาะเขากลัวเกะกะการจราจร ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้ ไลฟ์สดนี้ยังไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้ลงไอ้นี่ <laughs> ลงโฆษณา เพราะว่ามันไม่ว่าง กะเอาคลิปก่อน เดี๋ยวค่อยไปลงโฆษณาย้อนหลังค่ะ เอาคลิปก่อน มือเปื้อนอยู่ก็เลย ครบสิบนาทีพอดีนะคะ พี่น้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ดูหน้าแม่ค้าก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ เอ่อ เสียเวลามารับชมนะคะเนาะ มาให้กำลังใจป้าเนาะค่ะเนาะ เอโรดี้ก็มา ขอบคุณเอโรดี้ด้วยค่ะเด้อ ป้าจะอัดคลิปสั้นๆ เอโรดี้ แล้วก็ เอ่อ เอ่อ ไลฟ์สดสั้นๆ สวัสดีเอโรดี้จ้ากลับกลับ ก็จะลง เอ่อ วิดีโอสั้นๆ แล้วก็จะโหลดเป็นคลิปเนาะ เอโรดี้ พอมีเวลา เงืดไหลเงืดไหล ครบสิบนาทีแล้ว ขอบคุณนะคะนะ ขอบคุณเด้อ ขอ ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ บอกพี่ดอกถือ ฝ่าวเหตุงานกับฝ่าวเนาะค่ะเนาะ อย่ามาทันเวลา ขออนุญาตจบคลิปนะคะพี่น้อง ขออนุญาตด้วยค่ะเด้อ ยายจ๋า ขอบคุณมากนะคะ ขออนุญาตจบคลิปนะคะพี่น้อง ขอบคุณจ้า เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จบยังไงล่ะพี่น้อง เป็นของไลฟ์ของไอเนี่ย <laughs> YouTube จบยังไงล่ะทีนี้ เอ้ย เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ปิดยังไงล่ะยายจ๋า ปิดไลฟ์สดยังไงยายจ๋า เดี๋ยวเด้อ นี่